ครับนี่ครับไข่ครับความลับ โห ในคลิปนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกมอ่าเล่นแบบนี้ครับ แบบ Roblox ครับ map อ่าฟาร์มไข่อนิเมะของฉันนะครับคนเล่นก็เก้าร้อยคนนะเยอะนะ เอาไป trade มาครับนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมมีอะไรให้เขา เฮ้ย เอาละครับอ่ะตัวนี้ครับผมก็ <laughs> ก็อย่างที่เห็นแล้วครับมี <coughs> มีคนเทเข้ามาให้นะครับ อ่าก็เป็นคนนี้นะครับผม อ่า คนนี้เหมือน นะครับผมก็ก็อยู่ map ฟาร์มไข่ครับผม อ่า ก็เป็น map ฟาร์มไข่นะครับ ก็ ผมก็ลองเล่นเป็นครั้งแรกนะครับผมก็ลองเล่นแล้วก็มีคนให้ของมาครับก็เป็น อ่าอย่างเช่นลูฟี่นิกาแล้วก็ ตัวอ่าจำชื่อไม่ได้ครับแล้วก็โกคูฟ้านะครับผม อ่ะผมมาลองเล่นแบบนี้ดูนะครับผมก็เป็นการฟาร์มที่เราอ่า เดี๋ยวเราจะมาฟักไข่เขานะครับ อ่า ผม ลองเล่นไปตอนเช้านะครับผมแบบนี้นะ ก็ สนุกดีนะครับผมนี่เรา ผมได้มาเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ล้านครับนะเจ็ดสิบสี่ล้านแล้วนะ อ่าผมทิ้งไว้ไม่นานนะครับผมทิ้งไว้ไม่นานแล้วก็ มันก็เป็นแบบอ่าเล่นชิวๆนะครับผมสไตล์แบบชิวๆเลยชิวๆเลยครับ ก็เป็นการเราจะมาฟื้นฟูไข่นะครับเพื่อ เนี่ยเช่นนี้ครับลูฟี่อ่า ไข่ <laughs> ลูฟี่บดนะครับผมอ่าหลอกทองครับ อ่านะครับผมก็เราก็กดได้เรื่อยๆนะครับผม นะแล้วก็เขาจะให้ตัวฟรีครับถ้าครบตามเวลากำหนดนะครับผม อ่า game pass ก็มีนะครับก็เป็น game pass วี พี คูณสองความเร็วไข่ครับโชคลาภแล้วก็ โชคลาภไข่ยักษ์นะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ อ่าอะไรได้นะครับเยอะแยะครับ แล้วก็ มาลองเล่นนะครับแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ผมก็ลองเล่นไปนะครับผมก็ฟาร์มไปครับเราอัพ สักครู่นะครับ อัพอะ จะอัพดีไหมแล้วใส่ตัวใหญ่เลยแล้วอ่าผมจะลองเอา ลองเทียบเงินกดก่อนนะครับอ่าเหมือนมาแล้วละได้เยอะกว่าครับผมก็จะเอา นี่ออกแล้วใส่ลูฟี่ดูครับลูฟี่ให้ สี่พัน ต่อไข่หนึ่งฟองนะครับ อ่าอันนี้จำชื่อไม่ได้ครับตัวนี้ให้ สามพัน นะครับ อืม ตัวนี้ มโหรกาอ๋อมโหรกาเออจำได้ละอ่าตัวนี้ก็เป็นมโหรกานะครับผมอยู่เรื่องอะไรผมไม่รู้นะ แล้วก็มี โกคูครับโกคูยักษ์ครับเรามาใส่ดูว่าได้เท่าไหร่ อ่าได้สองพันโอ้เยอะอยู่ แต่ตัวพวกเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะ นะแล้วก็ เก็บตังค์เลย โอ้โหได้มาเก้าสิบเก้าล้านแล้วนะครับผม แป๊บเดียว แป๊บเดียวผมอัพอ่ามาด้านหลังก่อนนะครับผมแป๊บนึง เงินเงินเยอะแล้วครับเงินเยอะแล้ว อ่าเกมนี้เล่นง่ายครับเล่นเพลินครับเกมนี้ครับแต่ก็เป็น เอ เอฟ เค ไว้ครับแบบพวกนี้นะ อ่าในก็สูงสุดแล้วนะครับผมอ่ามโหฬารเราก็ให้ตังสามสิบเออไม่ใช่สิสามพัน เออ อ่าก็ลิ้มไทยลิ้มหน่อยนะครับ นะครับอันนี้ผมไม่รู้อ่ะมันเป็นตัวอะไรแล้วผมขอดูดัชนีนะ อืม มาดาระอันนี้ทำไมไม่ขึ้นครับหรือว่ามันขึ้นอยู่ตรงเพชรเลย อ่าตรงเพชรเลยมันเป็นอ่าระดับตำนานนะริมุรุแล้วก็มาดาระนะครับ ผมก็จะเอา เจนซอออกนะครับเพื่อใส่มาดาระเข้าไป แล้วก็ เอาเดกูออก ไม่ใช่เดกูดิ อ่า ชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะแล้วผมก็เอาตัวเออเออเออ เฮ้ย อ้าว มันไม่ให้ผมถอดอ่ะโอเคผมถอดละ ผมก็จะอัพนะครับ เฮ้ยแป๊บนึงนะ โอเค โอเคครับก็ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอ เรายังไม่อัพนะเราจะไปหาตัว ตัวต่อนะครับตัวต่ออ่ามาดูกันครับ นี่มหากาพย์เราก็รีไปเรื่อยนะครับผมรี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 ไป ใกล้เวลาจะครบแล้วเขาก็ก็จะไข่มาครับไข่ไข่ก็จะมาให้ครับ ให้ไปสุ่มเอานะครับว่าไข่ได้ไข่อะไร โอเคเราหา mythic ต่อครับไป let's go หา mythic ครับหา mythic ครับหา mythic ครับอันนี้ก็อ่าที่เป็นติดทองตรงนี้ครับติดทองติดอ่าเพชรจะได้เงินเพิ่มเยอะมากครับอัพไปเลยนะ โอเคไปดูกันต่อครับ นี่ครับไข่ครับความลับ โห ไข่บโหรากาครับใช่ไหม โหติดเพชรด้วยครับ ไม่แต่ ไม่สามารถซื้อได้ครับเพราะว่า ตังค์ไม่พอครับก็ต้องได้รีทิ้งนะครับ โอ้โหก็ต้องตามมาต่อครับก็ โอ้โห นี่ก็แปดล้านครับเป็นเทพนิยายนะครับ เกมนี้ถ้าเราออกแล้วตัวเนี้ยตัวเนี้ยเราก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ตัวเนี้ยเราจะเพิ่มเรื่อยๆนะ โอ้อัพ ได้น้อยกว่ามาดาระนะครับตัวนี้นะเหมือนมาดาระจะดีกว่านะครับ อืมเหมือนมาดาระจะดีกว่า ถอดทำไมนี่โอเคเราอัพแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผมก็ อัพเสร็จแล้วนะครับผม ไข่ต่อนะครับผมไปเราจะหาไข่เอ้ย เอ้า โอ้โหไข่ปิ้นเลย เอาต่อไปต่ออ่า ไอเกมนี้มันชิลครับมันแค่พัก มายืนเฉยๆครับก็ คนเล่นก็ ห้าหกร้อยเจ็ดร้อยประมาณนี้ครับเจ็ดร้อยแปดร้อยครับ นะ เยอะอยู่นะครับคนเล่นอ่าเราจะไปหาเรื่องนะครับไปครับ โอ้ โหตำนานกูอ่ะเราซื้อมาก่อนก็ได้ตัวเนี้ย โอเคมาแทนตัว นี้ก็ได้ โอ้โห เจ็ดนาที โห โคตรนานเลยคลิปนี้ อ่ะโอเคครับผมก็ในคลิปนี้ครับก็ มาลองเล่นดูนะครับเป็นการฟื้นฟูไข่ครับ ฟื้นฟูไข่แบบ เผื่อใครอยากเข้ามาเนี่ยมโหรกามาอีกละ อ่ะนะ มาลองเล่นดูได้นะครับ ลองเล่นดูได้นะ อ่าเดี๋ยวมีดะมาละละด้วย อ่า โอเคครับก็ ในคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับชอบกดไลค์แชร์ครับ โอเคครับผมก็ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมผมเดี๋ยวผมจะทำแบบอะไรมาให้เล่นดูนะครับ เผื่อแบบน่าสนใจครับโอเคบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย